เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะคะสำหรับพิธีบวงสรวงละครสายลับจับแอ๊บจากค่าย Good Feeling ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะพี่คิงสมจริงให้บอยปกรณ์มาจับคู่แพทริเซียเป็นครั้งแรกค่ะ เรื่องนี้พี่คิงสมจริงผู้จัดเตรียมปั้นนักแสดงหน้าใหม่หลายต่อหลายคนเลยค่ะ โดยแบ่งพระนางออกเป็นถึง สาม คู่ คู่แรกบอยปกรณ์ประกบแพทริเซียกู๊ดคู่ที่ สอง อ้วนรังสิตประกบซีนพัฒากร และคู่ที่ สาม พลนวัฒน์ประกบซีนปัญญานัทที่ สาม นางเอกของเรื่องนี้จะมารวมตัวกันในนาม G Scan คอยจับผิดว่าใครเป็นแอปจากวงบอยแบนด์ Blue Prince ที่ได้แก๊ปเจมส์ภูวดลท็อปสุทธิรักษ์และยุ่นณัฐพลมารับบทบาทค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับนักแสดงนำและผู้จัดของเรื่องนี้ดีกว่านะคะ ว่าตอนนี้เขาพร้อมขนาดไหนกับการเปิดกล้องสายลับจับแอ๊บค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องถามพี่คิงตอนนี้พร้อมขนาดไหนคะกับการเปิดกล้องเรื่องนี้
พร้อมแล้วครับ พร้อมมาก แต่ว่ามีนี่ครับสาวๆเหลืออีกคลาสหนึ่งเรียนเรียนกันแบบว่าให้เขาสนิทกันสามคน แล้วก็กลุ่มบอยแบนด์ก็เรียนร้องเรียนเต้นกันอยู่ เตรียมใกล้ใกล้เคียงแล้วครับ
ค่ะ น้องแพทริเซียเตรียมศึกษาข้อมูลในการจับแอปยังไงบ้างคะ
ค่ะจริงๆแล้วตัวละครหนูอะค่ะจะมีปมที่มีประสบการณ์มีแฟนเป็นเกย์มาหลายคนแล้วค่ะก็นั่นอาจจะเป็นส่วนที่เขาเลยมีความรู้เรื่องแบบเกย์หรือแอ๊บเยอะค่ะแล้วก็มีช่วงที่แบบเอ่อ search ข้อมูลในเน็ตเยอะแยะไปหมดเลยอะค่ะก็เลยกลายเป็นคนที่ pro เรื่องการจับแอ๊บ
มีจุดสังเกตยังไงบ้างในการจับแอปสำหรับแพท
จุดสังเกตยังไงของหนูสำหรับหนูเองเหรอคะก็น่าจะเป็นท่าทางการเดิน
อืม
อ่าดูแลตัวเองเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าคนที่เป็นแอปเรื่องนี้คือพี่บอยปกรณ์แน่นอน
ฮะ เหมือนเหรอถามจริง เหมือนเหรอ
ก็ท่าทางไงใช่
เหมือนเหรอ ไม่ใช่ เรื่องนี้ผมไม่ได้เป็นครับความจริงคือชื่อเรื่องสายลับจับแอ๊บแต่ว่าเรื่องนี้ผมเล่นเป็นเอ่อเป็นโปรดิวเซอร์ครับเป็นผู้จัดการของวงบอยแบนด์แล้วก็เอ่อน้องแพทเนี่ยเขาโดนจ้างนะครับให้มามาต่อมาตามจับแอปวงบอยแบนด์ของผมนี่แหละว่าในวงของผมเนี่ยมีใครเป็นเอ่อเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็คือมีคนที่บงการอยู่ข้างหลังก็คือมีความแค้นส่วนตัวกันมาอะไรทำนองนี้ครับ
ต้องถามพี่คิงว่าจริง ๆ แล้วในสายลับจับแอ๊บเนี่ยพี่คิงต้องการนำเสนออะไรกับผู้ชมบ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ยครับเอ่อก็จะบอกว่าความรักอะไม่มีเพศนะครับ เพียงแต่ว่าเออบางทีถ้าเราเป็นแอปแล้วเนี่ยก็อย่าไปรักผู้หญิงเลยรักกันเองดีกว่า <laughs> เนาะแบบไม่มีเพศอ่ะพี่ว่าทุกวันนี้มันก้าวข้ามตรงนั้นไปแล้วเนาะความรักก็คือความรัก จะรักยังไงก็รักเถอะขอให้รักกันจริง แล้วก็รักแบบดีๆกันเนี่ยครับไม่ได้รักแล้วทำลายล้างอะไรอย่างเงี้ย
ที่ขาดไม่ได้สำหรับในสายลับจับแอ๊บก็คือกลุ่มบอยแบนด์วง Blue Prince ค่ะ กลุ่มนี้ค่ะ ที่เรานางเอกเนี่ยนะจะต้องมาจับว่าใครเนี่ยเป็นแอป สวัสดีค่ะ ต้องถามน้องๆทั้งสี่คนพร้อมแค่ไหนจะร้องจะเต้นเป็นบอยแบนด์
พวกเราก็พร้อมสุดๆเลยใช่ไหมครับ
เต็มที่มากครับ
เต็มที่มากทุกคนครับผม
อยากรู้จริงๆว่าสี่คนนี้ใครเป็นแอปแน่ๆ
จริงๆ อย่าเรียกว่าบอยแบนด์เลยค่ะ ต้องเรียกว่าเกิร์ลกรุ๊ป
แต่เดนคิดว่าคนนู้นนะคะ
ไม่ได้เป็นค่ะครับไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็น
โอ้คนนี้ก็ไม่ได้เป็นอ่ะ
ก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าสี่คนนี้เนี่ยใครจะเป็นแอปและนางเอกของเรื่องเนี่ยจะจับได้หรือเปล่านะคะอ่าอยากให้ทั้งสี่คนฝากติดตามสายลับจับแอ๊บหน่อย
อ่าครับก็ ผมฝาก ละครเรื่องนี้ด้วยนะครับสายลับจับแอ๊บนะครับผมฝากติดตามก็ด้วยนะฮะ
ครับผมก็ ผมกับยุ่นเป็นน้องใหม่นะครับก็ฝากละครเรื่องสายลับจับแอ๊บด้วยครับ
ต้องมาลุ้นกันว่าในในบอยแบนด์อะไรเนี่ยบูปินว่าใครสุดท้ายแล้วใครแอ๊บใครไม่แอ๊บฝากเลยครับ
แล้วก็แต่ละคู่ก็จะมีหลายๆอารมณ์ให้ดูกันนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ
ค่ะขอบคุณทั้งสี่คนค่ะขอบคุณค่ะก็สำหรับสายลับจับแอ๊บนะคะก็เตรียมจะถ่ายทำในสัปดาห์หน้านี้แล้วแฟนๆก็คอยติดตามกันว่าสุดท้ายแล้วใครจะเป็นแอปในละครเรื่องนี้นะคะและนี่คือบรรยากาศที่ช่องสามหนองแขมค่ะคุณแหม่มคุณสายฝนคะ
ค่ะขอบคุณมาก